มาจ้ะทุกคน มื้อนี้เรามาเที่ยว outlet จ้ะ มีหลายหลายช็อปจ้ะมื้อนี้ พาทุกคนเข้ามาเลาะเบิ่งจ้ะ เรามาเลือกเบิ่งจ้ะว่ามื้อนี้เราสิได้อิหยังแหน่ ตามกันไปเบิ่งเลยจ้า
Thank you.
เฮ้ยสูคู่ละเก้าร้อยนึง เสื้อกางเกงแบบ
ไหนเอามา
เบิ่งเกิบ เกิบอิหยังวะ
เกือบยาก สีดำก็มี
คือเตะหัวแท้
เกือบแตะ
นี่จอย คู่นี้เดี๋ยวจอย คู่นี้งาม
สวยอะบ่ค่อยเห็นรองเท้าสีนี้เนาะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบงาม สามสิบเปอร์เซ็นต์คู่นี้งาม ถุงเท้ามาสูอันนี้เบอร์ใดเนี่ย
สีม่วง
มาใส่ถุงเท้ามา สามสิบหกครึ่งอันนี้ นี่เดี๋ยวใจสามแปด เอาบ่ สามเก้าครึ่งพอบ่
มันแน่นตรงนี้เนาะ แต่อันนี้กูพอดี
มันแคบปะ
เออ
โอเค
กูสามเก้าโอเค
งามเลยเหรอ
แต่มึงสี่สิบมึง
โอ้ มายังมา Adidas Store
ร้อย
ได้มาแล้วหนึ่งถุงใหญ่ๆ
เอาผ่านไปอีกหนึ่งงาน
อันนี้ก็เสื้อผ้าพอเด้อเอากระเป๋า
<laughs> You can unlock them later.
เอา ไป
Oh.
บรรยากาศเอาเลท
Big Puma.
ไป we go
Go Puma.
Puma
The Nike factory. Oh, I have Timberland.
Nike ไหม Nike กับมีทั้งหมด
Puma, Puma. Oh, they have Slashy.
We go check Puma
I want to go into Timberland store.
รองเท้า Puma ก็สวยได้จอย ฮะ
I want to go into Timberland store. Grandpa?
What that camper?
I don't know, old person store. You want to check Puma?
Yeah,
Oh.
there you go. That's
Buy one, get thirty percent. Buy two, get fifty.
แบบเสื้อแขนยาวสองร้อยนึงจอย
เออสวย
บักดีมบ่
สวย กูสิเอาสิ
คือสิซื้อแต่สีดำแท้ซะ
กูจะเอาตัวที่มึงซื้อให้กูนั่นแหละเห็นมันพอกูใส่แล้วมันตัวใหญ่มาก
เอา แล้วมึงก็สิเอาใหม่บ่บัดนี้
บอกกูมึงอยู่บ้านมึงสิไปใส่แม่
กระเป๋าก็ปลิวแล้วจ้ะ
It says fifty percent.
อ้าว แวะอีก <laughs>
Det är bara framåt.
สถานีต่อไปจ้า
กางเกงใน ซี เค วะ
ไป ไป ต่อ ต้องเยอะมาก สนิกเกอร์